วันนี้ก็ดูการทำงาน ของ คนงานนะครับ ที่ก่อสร้างอาคาร 318 ลอลิงโรงเรียนสูงศรีธานีครับวันนี้ก็ กบ ฐานราก กบ ตอหม้อฐานราก ครับ วันนี้ที่ 14 ธันวาคม 64นะครับ อาคาร 318 ลอลิง คือเดตุโล่งครับ 55 กอไก่อันชื่อแบบเขาไหมครับ3 ชั้น 18 ห้องเรียนนะครับ แทนอาคารหลังเก่าตรงเพิงพักคนงานครับ รื้อออกนะครับ3 ชั้นเหมือนกัน ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการกลบแล้วก็จะ ขึ้นเสา ตอนนี้เสาเหล็กเป็นโครงขึ้นไปแล้วครับ ตรวจงวดงานไปเมื่อวานครับวันที่ 13 ธันวาคม 64ทั้งหมด 48 ต้น เสา งานก็ช่วยเกลี่ยช่วยถมช่วยอัด แล้วก็เอา วานถอดแบบแล้วก็เอาดินลงไปอัดบ่มในตัว ครับ ครับ มารีวิวความก้าวหน้าให้ดูครับ